สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
สวัสดีคร
คั่ะ
บ
ทักทายแฟนๆข่าวสดออนไลน์นิดนึงค่ะ
ครับก็ สวัสดีสำหรับ พี่น้องญาติเพลงนะครับที่ติดตามในขณะนี้นะครับก็เป็นการไลฟ์สดนะครับนะฮะ
ผม
อยากจะมาประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งเรื่องของการ เขาเรียกว่าจะมีรถโชว์คอนเสิร์ตนะครับ25 ปีแกรมมี่โกลด์ ซึ่งจะเริ่มต้นพรุ่งนี้เป็นวันแรกนะครับอยู่ที่ ลานข้างโลตัสรังสิตนะครับปทุมธานี บอกได้เลยพี่น้องญาติเพลงที่อยู่เขตใกล้เคียงตรงนั้นนะครับไปกันเยอะๆนะครับ เพราะถือว่าเป็น ปฐมฤกษ์ของการทัวร์คอนเสิร์ตของพวกเราก็ว่าได้เพราะหลังจากที่โควิดที่ผ่านมาในทุกคนก็คือไม่มีคอนเสิร์ตไม่มีงานคิดถึงแฟนเพลงจะแย่อยู่แล้วครับ
ใช่
ก็เลยอยากให้ทุกท่านมาเจอกันในพรุ่งนี้นะ
ค่ะ
ก็หลากหลายศิลปินมากมายที่จะมาพบปะมามอบเสียงเพลงความบันเทิงที่นั่งอยู่นี่เนี่ย นะ
ใครคะ
ดอก
ดอกอะไรคะพี่ไม้
ไอหยอกไอหยอก
ไม่กำลังจะว่าน้องสาวดอกอ้อ
ดอกหยัง เออ
ก็ก้านตองทุ่งเงินตรีชัยณรงค์แล้วก็
ครับผม
เปาวลีค่ะ
เปาวลีพรพิมลด้วยนะครับรวมทั้งผมนะครับลุงไม้
ลุงแหวน
พี่
เข้าไปบนบ้านได้
ก็จริงๆแล้วอย่างที่บอกครับ คือการรวมตัวครั้งนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นโปรเจกต์พิเศษนะครับหลังจากที่แกรมมี่โกลด์เนี่ยเดินทางมาถึง25 ปีแล้ว ก็ จะบอกได้ว่าเป็นวัยเบญจเพสนะฮะ สำหรับเป็นบางคนนะครับเป็นบางคนนะฮะ
ร้อนแรง
<laughs> ก็เลยบอกว่าวันนี้นะฮะก็เลยบอกว่าอยากจะมีเพลงมามอบให้นะฮะด้วยความคิดถึงแล้วก็เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันมาโดยตลอดนะครับ พรุ่งนี้มีเพลงอะไรบ้าง
พรุ่งนี้ก็อันนี้เราบอกคร่าวๆได้ครับผมก็จะมีเพลงของตีมันแปลว่าฮักนะครับแล้วก็เพลงในโปรเจกต์25 ปีแกรมมี่โกลด์นะครับนั่นก็คือเพลงความจำเรื่องเจ้าครับผม
อันนี้คุณตีร้องเพลงนี้
ใช่ครับตีร้องเพลงนี้ในโปรเจกต์นี้ครับ
ทำไมถึงเลือกเพลงนี้
ด้วยความชื่นชอบด้วยแล้วก็ มันมีเนื้อหาที่ผมเป็นคนชอบร้องเพลงเจ็บๆเศร้าๆอยู่แล้วก็เลย แล้วก็ชื่นชอบในเพลงของพี่ไหมไทย ในเพลงนี้แล้วก็หลายๆเพลงนะครับแต่ว่าเพลงนี้มันเป็นความหมายที่แบบผมฟังแล้วมันต่ำใจครับผมก็เลย เลือกเพลงนี้ครับ
ประทับใจ
ปาวลีค่ะ
ค่ะค่ะของหนูก็ที่จะนำไปร้องในแต่ละคอนเสิร์ตรถทัวร์นะคะก็จะมีเพลงแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะแล้วก็เพลงวรรณคดีสีชมพูนะคะที่ปล่อยไปเมื่อก่อนโควิดมานะคะแล้วก็มีเพลงที่เป็นเพลงชื่นชอบตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยในโปรเจกต์
น้องเปาจ้าน้องเปา
25 ปีแกรมมี่โกลด์ค่ะเลือกเพลงกินจุ๊บจิ๊บมาค่ะ
อ๋อ สนุกสนุก
<laughs> ใช่ค่ะ
มาที่ก้านตองค่ะก้านตองเพลง
ก้านตอง
กันตองเหรอคะ
อะไรคะในโปรเจกต์นี้
โปรเจกต์นี้นี่เลยค่ะขวัญใจหนูนั่งข้างๆค่ะพี่ไม้พี่รำพรค่ะต้องลองเพลงความเดี๋ยวนะความคิดหอนมีแต่ไอผู้เดียวมีแต่เจ้าผู้เดียวแต่ของหนูจะเป็นไอผู้เดียวคือหยิบเพลงนี้มาร้องเป็นเวอร์ชั่นของผู้หญิงค่ะเพราะว่าชอบพี่ไม้อยู่แล้วเพราะว่าฟังเพลงพี่ไม้ตั้งแต่หนูบอกเลยว่า
นี่ยัง เอาเพลงยัง อ๋อ อ๋อ ชอบก็ให้แม่มาขอสิ
อ้า
นะ เล่นเพลงเองง่าย
อายกันเลยเนาะ ก็อยากบอกว่าชอบมากแล้วก็มีหลากหลายเพลงด้วยนะคะที่ไปร้องในงานของพรุ่งนี้เนาะวันที่ 10
อืม ครับ ครับ
ก็อยากเชิญชวนแฟนๆไปดูกันนะคะ
ครับ
ปิดท้ายที่พี่ใหญ่ของเราค่ะเป็นเพลงพิเศษด้วยเพลงอะไร
ก็ในโปรเจกต์ 25 ปีคือทาง ผู้ใหญ่แล้วก็ทีมงาน นะครับ ก็ลงความเห็นว่านะมันน่าจะเป็นเพลงพิเศษเพราะว่าในฐานะที่พี่ไมค์ก็อยู่คู่กับแกรมมี่มาก็เลยมีเพลงพิเศษเพลงนั้นคือเทปม้วนนั้นนะฮะ ก็พูดถึงเรื่องราวเก่าๆตั้งแต่เข้ามาแรกนะครับตอนนั้นสมัยนั้นยังเป็นเทปนะฮะเป็นคาสเซ็ตนะครับ แล้วก็ยังมีเพลง ใน cover ในโปรเจกต์นี้ด้วยก็คือเพลงห่อหมกฮวกครับ
ว้าว
ลอง
ม่วนม่วนม่วน
ในสไตล์พี่ไมค์ฟังแล้วกัน นะฮะ ก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งนะครับแล้วก็จะมีเพลง ฮิตๆที่หลายๆท่านยังชื่นชอบอยู่ไม่ว่าจะเป็นกลับคำสาลาบุญพลา แล้วก็ยังมีเพลงเขาเรียกว่าเป็นเพลงประจำตัว เป็นเพลงเขาเรียกว่า เป็นเรื่องราวของชีวิตลูกอีสานทุกๆคนคือเพลงละครชีวิตอีกหนึ่งเพลง
อืมเพลงนี้
นะครับที่จะมาร้องให้กับพี่น้องญาติเพลงได้ฟังกัน
อุ้ย
นะ
อยากฟังสดๆค่ะพี่ไม้เทปม้วนนั้น
หลายแห่
นะ
นิดนึงนิดนึงสักท่อนหนึ่ง
นะ เทปมวนนั้น
ยังเช้ายังเช้าอยู่ยังเช้าอยู่
ยังเช้าอยู่
เทปม้วนนั้น ยังเก็บไว้ยังวางที่เก่า เทปม้วนนั้น มีเรื่องราวของเราข้างใน ไว้ไปฟังคอนเสิร์ตแล้วกัน
อ่
อ่
ร้องได้แค่นี้
า
าไว้เดี๋ยว
เดี๋ยวถ้าร้องไป
จะไม่มีใครมาฟังข้างล่างแล้ว
ใช่นะฮะ
ต้องแฟนๆต้องไปซ้อมกันนะคะพรุ่งนี้จะได้ร้องตามกันได้
ใช่ใช่
ครับ
แน่นอนครับแล้วก็ อยากให้ทุกท่านไปให้กำลังใจกันเยอะนะครับไม่ได้เจอกันตั้งนานนะฮะเนื่องจากโควิดนะครับแต่มาครั้งนี้พวกเรารวมพลนะครับสำหรับพวกเรานะครับของแกรมมี่โกลด์
เมียนครับ
25 ปีนะครับไปเจอกันให้ได้ครับพรุ่งนี้ที่ลานข้างโลตัสรังสิตครับ
พรุ่งนี้ที่จังหวัดไหนอีกบ้างคะพี่
โอ้โหมีหลายที่
มีหลายที่ที่ไหนบ้างบอกตี
มีอะไรที่ครับ
บอกสิ
จากรังสิตเราก็จะไปที่สมุทรปราการนะครับผมก็จะเป็นตลาด
สเปซ
สเปซบางปูนะครับไปต่อที่
แล้วที่ไหน
แล้วไปที่อยุธยาลานตรงข้ามตลาดดีๆค่ะ
ครับผมไปต่อที่
นะคะ 31วันที่31นี้นะคะสระบุรีนะคะตลาดบายพาสพึ่งรวงค่ะ
บอกวันที่ด้วย อ่า
โอ้โหแล้วก็มีหลายที่ครับ
ทีนี้เราจะไปทางอีสานว่าไง
อีสานมีนครราชสีมาด้วยตลาดเซฟวันนะครับ
วันที่7
นะฮะแล้วก็ที่ขอนแก่นด้วยตลาดอู้ฟู่โอ้นี่ใกล้บ้านพี่กันไปแล้ว
โอ้
เอ้ย
ไปยุคไปอีสาน
วันที่ 14ขอนแก่น14ครับ
แล้ว
โคราชวันที่7ครับอุดรธานี
วันที่6นี่ขอนแก่นเนาะ
ครับผม
ครับผม
แล้ว
ประมาณ
อุดร
บอแม่
วันที่
โอ้ไม่โอ้
14
14
โทษ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
คิวที่ 6คิวที่ 6
ดูในเพจดูในเพจ
โอ้โทษที
วันที่14 ใหญ่ครับผมคิวที่7นะครับผมวันที่ 21
ค่ะ
ที่อุดรเลย
อุดรธานี
อุดรธานี
บ้านพี่เลยนะครับไปกินส้มตำด้วยกัน
อุดรธานีบ้านไออ๋อครับผม กลางธงกลุ่มเพราะว่าปีครับ
ครับ
ค่ะและสุดท้าย
ทีสุดท้ายไอ้
ที่จังหวัดหนองคายวันที่ 28
แปด ที่ไหนที่ไหนพี่
ชิคชิคมาร์เก็ต
ครับผม
อยากบอกว่าใคร กล้ที่ไหนไปที่นั่นนะคะหรือ
ค่ะ
ครับ
ว่าจะตามพวกเราไปทุกที่เลยก็ได้ค่ะ
ดีเลยนะครับขับรถท่องเที่ยวไปในตัวครับหลังจากที่โควิดนะครับไม่ได้เจอกันนานอยากให้ท่านไปกันเยอะๆครับ
ไปได้ ใช่
ใช่ครับ
ค่ะ
คิดถึงครับ
เพราะว่าทุกอย่างมันเป็นฟรีคอนเสิร์ต
ค่ะ
ครับฟรีคอนเสิร์ตครับนะฮะ
เริ่มตั้งแต่6 โมงเย็นเป็นต้นไป
แกรมมี่จัดให้
ครับผม
แกรมมี่โกลด์จัดให้นะครับ
ไปเจอกันนะคะ
ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เทพม้วนนั้น
เทมนั้น
<laughs>
ฝาก